บอกหลายๆเด้อนครปฐมนะครับหาดทรายขาวสยามชัยสยามชัยหาดทรายขาว ลุงจ้ำม่ำจัดแล้วเจ๋งครับผมเจ๋งครับเจ๋งครับ ผมว่ายามเย็นนะครับถ้าบรรยากาศดีๆไม่รู้จะไปไหนนะครับ สยามชัยนะครับหาดทรายขาวลมเย็นๆอาหารไม่แพงไม่แพงบรรยากาศร่มรื่นนะครับ มันน่าประทับใจนะครับ เฮ้ยกูกลัวลึกไหมวะ
3 เมตรอ่ะ
มึงอย่าพากูตกเด้อ
ไปทางไหนก่อน
เข้าฝั่งเลยเฮ้ยกูหัวใจวาย แล้วหาดทรายขาวทะเลจ้ะทะเลนครปฐมนะครับหาดทรายขาวสยามชัย ดีใจสุดๆเลยครับนะทางสยามชัยหาดทรายขาวนะครับให้พนักงานพายเรือนะครับ หนึ่งรอบ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรมันแน่นเกิน
มันแน่นเกินหนูเคลียร์ให้หนูเคลียร์ได้
พายเรือให้ผมนะครับพายเรือให้ผมนะครับผมไม่กล้าพายนะครับ
ใช่มีเสื้อชูชีพอยู่ครับ
นี่สยามชัยหาดทรายขาวนะครับนะเอื้อเฟื้อนะครับ นี่บรรยากาศเลยทะเลนะครับทะเลหาดทรายขาวนครปฐม บริการประทับใจนะครับ แดดร่มลมตกแบบนี้เสาร์อาทิตย์นะครับไม่รู้ไปไหนวันนี้เราก็มากันที่นะครับสยามชัยหาดทรายขาวนะครับนครปฐมบริการประทับใจนะครับบริการประทับใจ เนี่ย น้องก็พายให้คุณลุงนะครับคุณลุงจ้ำม่ำ <laughs> บรรยากาศนะครับบรรยากาศวันนี้เราได้นั่งเรือพายนะครับพายเก่งครับพายเก่งครับโอ้ยถ้าผมพายนี่ไม่ถึงฝั่งนะ <laughs> ก็กราบเรียนเชิญนะครับนะ เพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับที่อยู่แถวแถวย่านนครปฐมนะครับ ก็วันนี้เรามาเที่ยวกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่รู้ไปไหนจะไปชะอำก็รถติดนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่สยามชัยนะครับ หาดทรายขาวนะครับ พายเรือจ้าบ๊ายบาย <laughs> นี่เวทีมวยทะเลนะครับ ใครเคยดูไหมครับผมถ้าไม่เคยดูบอกนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปชกให้ดู หนุ่มๆก็มาถ่ายกันเยอะนะครับ นี่หนุ่มๆก็มากันนะครับ ยามเย็นแบบนี้ นี่บรรยากาศร่มรื่น ครอบครัวไหนนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่รู้ไปไหนนะครับ ก็มานี้ได้นะครับ วันหยุดนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันนักขัตฤกษ์นะครับ ครอบครัวไหนนะครับ ไม่รู้จะไปไหนดีนะครับ มาผ่อนคลายที่นี่ได้นะครับ สยามชัยนะครับ สยามชัยหาดทรายขาวนะครับ นครปฐม นี่ครอบครัวไหนมาก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ โอ้ย รอดตายเลยครับ รอดตาย ขอบคุณครับ
เคส
สวัสดีครับช่องที่เราพูดถึงเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้
ช่อง DK16 นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์
ช่องใหม่ช่องใหม่
เป็นยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายทำในหาดของเรา
ครับผม
ใช่ค่ะ
ทำรายการ
เกี่ยวกับ YouTube เอารายการไปเสนอในสิ่งที่ดีๆ
ในสิ่งที่ดีๆ
อ๋อค่ะ
นะครับ มาโปรโมทหาดทราย สยามชัยหาดทรายขาวด้วย
ครับผม
นะ ก็อย่าทำให้ดีๆ ให้คนรู้จักเยอะๆขึ้น
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ติดตามพิมพ์ เข้าไปคำว่า
DK16 ครับผม
DK16 ใช่หนู search ดูแล้ว
DK16 ใน เปิด YouTube ก็เป็นแนว
ใช่ค่ะ
ไหนแนวสนุก
เป็นแนวขำๆ
ใช่
โอ้
บ้างแนะนำ
เป็นแนวสนุก
แบบนี้แหละดี
หนัง นะ
แบบนี้แหละดี
ถ้าลูกผมก็จะดังหน่อย
คนได้คลายเครียด
ลูกผมคงไม่ได้มาอันนั้นเป็ด
อ๋อหนูรู้จักคนหนูติดตามเขาอยู่ใช่หนูติดตามอยู่
โอ้โห โอ้นี่มีเจอ FC เลยเนี่ย แหม
โอเค่งั้นเดี๋ยวผมถ่ายของผมก่อนเนาะ
โอเคโอ้นี่เครื่องไม้เครื่องมือสมัยนี่ผมอยากได้อยู่นี่
ครับผม
สวัสดีครับผมอนันต์
GoPro ได้ไหม GoPro 9 Pro ได้ไหม
ครับผมอนันต์
GoPro 9
ตัวนี้ดีนะ โอ้ยเด็กเริ่มเล่นน้ำแล้วครับเด็กเริ่มเล่นน้ำแล้ว เพื่อนๆนะครับ FC ทุกคน ถ้าอยู่ละแวกนี้ก็แนะนำกันเลยนะครับ วันนี้ก็มากัน สยามชัยหาดทรายขาวนะครับ นครปฐมมีจริงๆทะเลหาดทรายขาวมีจริงๆ นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์ไม่รู้ไปไหนนะครับ มานี่เลยนะครับ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นเย็นสบาย คลิปก่อนหน้าเห็นบอกว่าร้อนจี๊ดแต่วันนี้ผมโชคดีนะผมโชคดีวันนี้อากาศเย็น ตอนนี้ผมก็พามาเที่ยวนะครับ หาดทรายขาวนะครับสามชัย นครปฐมนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่หาดทรายขาวนครปฐมครับ น้ำจืดนะครับ สยามชัยหาดทรายขาวนะครับด้านอาหารก็ไม่ชาร์จนะครับ
กาแฟโบราณดาราพยัคฆ์ลิเกครับ ที่สยามชัยครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับเสาร์อาทิตย์นะฮะ วันขัตฤกษ์นะครับ มาเที่ยวได้ ร้านกาแฟดาราติดอยู่กับร้านสีเสียงหล่อครับ พบพยัคฆ์ลิเกโชว์หน้าเวทีทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ บางวันก็แต่งชุดลิเกทั้งวันก็แต่งชุดธรรมดานะ วันนี้ ไม่ได้นัดกับ กองไว้นะ ก็เลยอาจจะไม่หล่อนิดธรรมดาหล่อกว่านี้นะ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ผมก็น่ามานะครับนะสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ อยู่แถวกรุงเทพหรือชานเมืองฝั่งธนก็ดีฝั่งพระนครก็ดีนะครับ เรามีทะเลหาดทรายขาว ที่ นครปฐมนะครับ สยามชัยหาดทรายขาวนะครับ กลับแล้วเด้อกลับแล้วเด้อก่อนจะกลับเราก็ได้ช็อตเด็ดๆหลายช็อตนะครับ ก็มาฝากหอมปากหอมคอนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ สู่กรุงเทพมหานครนะครับ